สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม Oak Land นะครับ น่าจะประมาณ Tycoon หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเกม น่าจะ Tycoon นะ เห็นเขียนไว้ครับ อ่ะ อันนี้อะไร อ๋อ เลือกพื้นที่มั้ง แต่อันนี้เลือกไม่ได้นะครับ อ่า ได้แค่ที่เปล่านะ หรือว่าอันนี้เป็นของคนอื่นหรือเปล่า ไม่ ไม่แน่ใจนะ แต่อันเนี้ย อ่ะ อันนี้แล้วกัน สามนะครับ น่าจะของคนอื่นป่ะ เออ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อ่า นี่รถเนาะ เดี๋ยวผมหาวิธีปิดเพลงก่อน โอเค มา ไอ้เมื่อกี้คือรถนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรนะ ตัวนี้ แอค อ่า ขวาน และอันนี้น่าจะเป็นเลื่อย ซึ่งเขาให้เราทำอะไร
หลังจากเปิดกล่องเสร็จนะครับ ผมก็ได้ขึ้นรถนะ แล้วก็เพื่อจะไปตัดไม้นะครับ
ไปตัดต้นไม้หรือเปล่านะ ผมว่า ผมว่าไม่ได้ไปตัดต้นไม้วะ เออ เหมือนจะเอาไปขนต้นไม้หรือเปล่า ลองดู
ในเวลาตัดไม้นะครับ คือเราสามารถกดค้างได้นะ ซึ่งถ้าเรากดค้างเนี่ย มันจะเป็นความแรงนะครับ แล้วมันจะโค่นต้นไม้ไวขึ้น จากนั้นก็ตัดเป็นท่อนเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะเอาให้ใส่รถได้ จากนั้นนะครับก็ให้เราใช้เมาส์คลิกลาก ซึ่งถ้าเล่นในมุมมองบุคคลที่สามเนี่ย มันจะคลิกยากมาก เราต้องเล่นเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะ มันถึงจะหยิบง่ายมาก
ถือว่าควบคุมยากมากเลยนะ อ่ะ ถ้าคือถ้าเป็นมุมมองเนี่ยมันจะง่ายนะ เออ ก็คลิก วาง อ่ะ เขาเน้นเหมือนแบบ เขาเน้นแบบสมจริงนะครับ ใช่ไหม นี่ถ้ามันใหญ่ก็ลำบากนะ
หลังจากขนเสร็จนะครับ ผมก็ได้เริ่มเอาไม้ไปขายนะ ซึ่งตอนแรกก็ไม่รู้หรอก ผมก็ขี่วนเมืองไปนี่แหละ ว่าไม่รู้จะขายตรงไหน สุดท้ายมาเจอตรงนี้นะครับ ก็เลยลองไปคุยดูนะครับ สรุปแล้วคือเป็นที่ขายของจริงๆนะครับ ซึ่งพอเราไปคุยเนี่ยเขาจะบอกว่าไอ้ท้ายกระบะที่เราขนมาเนี่ยมันได้เท่าไหร่นะซึ่งเราจะขายหรือไม่ขายก็ได้นะแต่เราก็ต้องขายนะเพราะเงินเราไม่มี จากนั้นเนี่ยผมก็มาขนไม้ต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้เงินเราอะซื้ออะไรไม่ได้เลยจะซื้อ pickaxe ก็ซื้อไม่ได้นะเพราะว่าผมไปดูมาแล้วว่าราคาแต่ละอย่างเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง pickaxe ตอนนี้เรายัง ไม่สามารถซื้อได้ดังนั้นเราต้องมา หาไม้เรื่อยๆนะครับ คือต้องฟาร์มก่อนนะ แต่เอาจริงมันมีเทคนิคอยู่นะครับ ก็คือถ้าสมมติเราโค่นต้นไม้ได้ใช่ไหม คือเราสามารถยกได้ ซึ่งพอเรายกไปที่รถเราเนี่ยถ้ามาอยู่ในรถแล้วอะ คือโดนรถส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วอะเราสามารถลากได้ครับ เราไม่จำเป็นต้องมาตัด ส่วนเลื่อยเนี่ยมันเหมือนเอาไว้แค่แบบทำให้ไม้สวยนะ แต่ว่ามันจะได้ราคาเพิ่มด้วย มันก็ประมาณว่าเหมือนคือการเอาไปแปรรูปนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็ได้มาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตครับเพื่อมาดูของนะว่า อะไรราคาเท่าไหร่บ้างนะ ซึ่งไอ้พวกเนี้ย มันคือเครื่องมือครับเครื่องมือที่เอาไว้แปรรูปพวกแร่ต้นไม้ จากนั้นเนี่ยผมก็ได้มาดูพวกอุปกรณ์ครับซึ่งอุปกรณ์เนี่ยมันมีหลายแบบมากก็คือมันจะมีระดับต่างกันด้วย ผมก็เลยได้ซื้อ pickaxe ที่ราคาถูกที่สุดมานะครับเพื่อที่จะไปขุดหิน แต่เวลาเราจะซื้อเนี่ยเราต้องหยิบนะครับไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็คุยกับพนักงานแล้วก็ชำระเงินครับ หลังจากได้ pickaxe มาผมก็เลยลองเอาไปใช้เลย ซึ่งในหินเนี่ยมันก็จะมีหินอื่นๆประกอบรวมกันเยอะมากก็คือจะมีหินธรรมดา แล้วก็จะมีพวกหินแร่นะครับพวกแร่เหล็กทองแดงดีบุก เพชรอะไรต่างๆนะครับคือมันจะมีรวมกันอยู่ในนั้นแต่บางทีก็ไม่มีนะ พอขนเสร็จเนี่ยก็เลยลองเอาไปขายดูนะครับ ซึ่งราคาของมันเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากนะครับก็คือราคาปกตินั่นแหละ เพราะว่าเรายังไม่ได้เอาไปแปรรูปด้วยนะครับ จากนั้นก็ได้ไปฟาร์มปกตินะครับซึ่งตอนกลางคืนเนี่ยมันจะมีอะไรตกลงมาด้วยไม่รู้คือ star อะไรสักอย่างไม่รู้นะผมก็เลยเก็บมันไว้ในรถนะเพื่อมันจะขายได้ จากนั้นก็ฟาร์มปกตินะครับผลไม้ดอกไม้เราเนี่ยคือมันได้เงินเหมือนกันนะครับ แล้วก็แพงด้วยนะพวกดอกไม้แอปเปิลอะไรพวกเนี้ย จากนั้นผมก็ได้ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตครับ แล้วก็เลยไปซื้อเครื่องแปรรูปมา ซึ่งไอ้พวกเนี้ยเป็นเครื่องแปรรูปหินนะครับ แปรรูปพวกแร่พวกเนี้ย พวกหิน หินธรรมดานะครับ แล้วก็สายพานอีกหนึ่งอัน จากนั้นเนี่ย ขนกลับไปเปิดที่บ้านนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเนี่ย ผมก็เลยลองไปหาวัสดุมาลองใช้ดูนะครับ ว่าเออมันเป็นเครื่องแบบไหนนะ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมก็ได้ไปเอาไม้นะครับ มาลองใส่ที่เครื่อง ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ใช่เครื่องทำไม้นะครับ มันเป็นทำแร่นะ แต่ผมไม่รู้ไง ผมก็เลยลอง ซึ่งปรากฏว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็สายพานเนี่ย มันเรา เราต้องมีสองอันนะครับ มันถึงจะใช้ได้ คือตอนเนี้ย มัน คือเราต้องกะจังหวะให้มันเป๊ะเลย แล้วก็เข้าไปในเครื่องเป๊ะๆนะครับ จากนั้นเนี่ยผมเลยลองใช้แร่นะ ซึ่งมันใช้ได้ครับ เนี่ยมันออกมาเป็นแร่นะ แต่ว่าแร่ที่เห็นอยู่เนี่ย มันยังไม่ใช่แร่บริสุทธิ์นะครับ มันยังไม่ผ่านความร้อน แล้วผมไม่รู้ไง ผมก็นึกว่าเอ้ยมันกลายเป็นแร่แล้ว แต่จริงแล้วราคามันขึ้นแล้วนะครับ แต่มันก็ยังไม่ถึงกับว่าแพงมาก หลังจากนั้นก็ลองผิดลองถูกไปเยอะเลยนะครับ แล้วก็เลยตัดสินใจซื้ออีกหนึ่งสายพานนะ และตอนนี้เครื่องแยกหินกับแร่ของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ทั้งหมดจะต้องมีสองสายพานนะ แล้วก็รถหนึ่งคัน ซึ่งเอาจริงอ่ะรถอ่ะเราต้องมีสองคันนะครับ คือรถคันแรกที่ขนของมา และรถอีกคันหนึ่งก็คือจะต้องมารอรับแร่ที่เราผลิตแล้ว แต่ตอนนี้คือเงินเรายังมีน้อยนะ ซึ่งเอาจริงพื้นที่เนี่ยเราสามารถขยายได้นะครับ แต่ว่ามันแพง เราก็เลยยังไม่ขยายนะ แล้วก็ติดปัญหาหนึ่งก็คือถ้าแร่ก้อนใหญ่เกินเนี่ยมันเข้าเครื่องไม่ได้ครับ แต่มันจะหมดปัญหาไปถ้าเราซื้อเครื่องที่มันดีกว่านี้ครับ อันนี้คือเครื่องที่ราคาถูกที่สุดนะ มันมีเครื่องที่ใหญ่กว่านี้ครับ และดีกว่านี้ แต่เรายังซื้อไม่ได้ไง จากนั้นผมเลยไปหาแร่ก้อนเล็กมานะครับ ซึ่งหลังจากได้มาเห็นไหม มันคือต้องทำงานสองรอบนะครับ ก็คือขนแร่ลงหนึ่งรอบใช่ไหม จากนั้นก็เอารถไปจอดตรงแร่ออก เนี่ยมันต้องทำงานสองครั้งครับ เราควรมีรถสองคันไง ถึงได้บอก ซึ่งการทำงานของแร่เนี่ยมันก็แบบไม่ได้ไหลลื่นมากครับ เพราะว่าแร่บางทีมันเข้าไปไม่พอดีนะครับ คือมันต้องตั้งให้พอดีเป๊ะๆอ่ะ มันถึงจะเข้าไปได้ง่ายๆนะครับ ถ้ามันก้อนแบบพอดีเครื่อง ซึ่งนั่นแหละครับ มันก็ทำให้แบบเราเสียเวลาเพราะเรื่องนี้ด้วย จากนั้นผมก็เลยต้องเก็บเงินเยอะๆนะครับ เพื่อที่ไปซื้อเครื่องที่มันดีกว่านี้ แต่เราก็ทำได้แค่นี้ครับ ก็อดทนไปก่อน จากนั้นก็เอาแร่ไปขายนะครับ ซึ่งยอดเงินที่ได้เนี่ย ผมคิดว่ามันจะแบบห่างกันมากประมาณ สองพัน กว่าบาทใช่ไหม แต่สรุปแล้วคือไม่ค่อยต่างจากเดิมครับ มันแพงขึ้นมานิดเดียว ซึ่งรู้สึกแบบท้อใจมาก จากนั้นเนี่ยผมเลยไปซื้ออีกเครื่องหนึ่งที่มันคนละแบบกันนะ ผมนึกว่ามันจะทำไม้ไง แต่มันไม่ใช่นะครับ ซึ่งหลังจากกำลังทำเครื่องนะครับ ผมเห็นไปเจอว่าในเครื่องเนี่ยมันมีไฟด้วย ผมก็คิดไว้แล้ว เอ้ย มันเอาไว้เผาแร่หรือเปล่า หลังจากวางเสร็จนะครับ ผมก็เลยได้ลองเลย เพื่อมันเอาไว้เผาแร่จริงๆนะ และก่อนหน้านี้ผมก็ได้ลองผิดลองถูก คือเอาไม้ไปใส่ เอาแร่ไปใส่ ซึ่งมันก็ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยลองวิธีสุดท้ายก็คือเอาแร่ที่เราแปรรูปแล้วเนี่ย เอาไปใส่เครื่องอีกรอบหนึ่ง ปุ๊บ ปรากฏว่ามันเผาแร่ครับ คือให้กลายเป็นแร่บริสุทธิ์เลย ก็คือแร่รอบแรกอะ ไอ้เครื่องแรกเราใช่ไหม มันเอาแค่แบบแยกหินกับแร่ออกครับ ก็คือกลายเป็นแร่ ซึ่งพอเราเอาไอ้แร่ที่จากเครื่องแรกอะมาใส่เครื่องสอง มันก็จะเผาเอาสิ่งที่ไม่ดีออกกลายเป็นแร่บริสุทธิ์ครับ เออ มันเป็นอย่างนี้เว้ย พอผมรู้แบบนั้นแล้ว ผมก็เลยเปลี่ยนวิธีการทำเครื่องเลย เอาให้มันเป็นทางเดียวกันเลยครับ ก็คือลงทีเดียวจะได้จบๆเลย และหน้าตาที่เราทำสำเร็จนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ คือพื้นที่เราอะมันเล็กไง ผมก็เลยต้องทำได้แค่นี้นะครับ จากนั้นก็เลยลองเลย จัดเลย จะได้ไม่เสียเวลานะครับ หลังจากหาแร่เสร็จนะครับ มาลองดูว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า และไอ้แร่ที่ผมเอามาตอนเนี้ย มีแต่ก้อนเล็กๆนะครับ สวยงามมากครับ กลายเป็นแร่เหล็กแบบสมบูรณ์เลย แต่คือถ้าใส่ไม่ตรงก็ติดอยู่ดี ต่อให้เอาก้อนเล็กมาครับ คือถ้าใส่ผิดลายเนี่ยคือติดอยู่ดีครับ มันเสียเวลามากนะ เราควรอัปเกรดให้มันเครื่องที่ดีกว่านี้ครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ค่อยๆเป็นค่อยๆไป หลังจากนั้นผมก็เอาไปขายนะครับ และดูที่ว่ามันได้เท่าไหร่ ซึ่งราคาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้ครับ โอเคก็สำหรับเกม Oak Land ก็ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า ไม่รู้ว่าเราจะพัฒนาได้ถึงไหนนะครับ คือพื้นที่เราอะมันเล็กไง แล้วกว่าจะได้เงินนะครับ คือมันต้องทำเองทุกอย่างเลยอะ มันเลยเสียเวลานะครับ